เช่นเดียวกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็เน้นย้ำนะฮะผู้ว่าชัชชาติบอกว่ายังไม่หมดหวังในการค้นหาผู้รอดชีวิตจากอาคารถล่มนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเมื่อเช้าเนี้ยนะครับผู้ว่าชัชชาติบอกว่ามีข่าวดีที่พบสัญญาณผู้รอดชีวิตเพิ่มเติม
ค่ะ มีสัญญาณชีพนะ
มีสัญญาณชีพนะฮะก็คือตอนนี้แม้ว่าจะเข้าสู่ชั่วโมงที่50กว่าแล้วก็ตามแต่ทุกฝ่ายก็เดินหน้าอย่างเต็มที่แข่งกับเวลาแล้วตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
การให้การช่วยเหลือจากนานาชาตินะฮะก็ทยอยเข้ามานะครับทั้งเรื่องของการส่งเครื่องไม้เครื่องมือโดยกรุงเทพมหานครผู้ว่าบอกว่าก็จะเร่งจัดการจราจรให้ทันที่จะเปิดการทำการในวันทำงานปกติในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับโดยวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าปฏิบัติการกู้ภัยอาคารถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่เขตจตุจักรนะครับก็เกิน 48 ชั่วโมงแล้ว ผู้ว่าบอกว่าเมื่อเช้ามีสัญญาณชีพที่บริเวณโซน A นะฮะก็จะแบ่งเป็น 4 โซนแต่ว่าไปเจอสัญญาณชีพเนี่ยคือโซน A ก็จะเร่งดำเนินการค้นหาผู้ที่ยังมีสัญญาณชีพอยู่ต่อไป โดยยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนครับมีผู้ที่เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาโดยเมื่อเช้าเนี่ยก็จะมีในส่วนที่พบศพเพิ่มเติมส่วนตัวเลขเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีหนึ่งซึ่งผู้ว่าชัชชาติก็เน้นย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเราเดินหน้าเต็มกำลังแน่นอนขณะเดียวกันตอนนี้อีกส่วนหนึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายประเทศเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา
อืม
จากจีนจากอิสราเอลเนี่ยเขาก็ส่งเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาช่วยเหลือนี่ก็มีทหารอเมริกัน
ค่ะ
บางส่วนเข้ามาช่วยด้วยนะครับโดยกรุงเทพมหานครก็ประสานหน้างานเพื่อแบ่งพื้นที่ในการช่วยเหลือค้นหาผู้รอดชีวิต และก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะเจอผู้รอดชีวิตอยู่อีกนะครับ ส่วนอีกหนึ่งด้านที่วันนี้หลายคนกังวลว่าจะเป็นอุปสรรคก็คือเรื่องของฝนนะฮะ
ค่ะ
เพราะวันนี้นี่ครึ้มทั้งวันนะ
ครึ้มมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะแล้วก็บางที่เนี่ยมีฝนตกลงมาแล้วด้วยนะคะ
แล้วพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกจะมีฝน 60% ของพื้นที่คือปัจจัยนี้ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าจริงๆแล้วต่อให้มีฝนเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบกับการกู้ภัยแต่ว่าอาจจะน่าเป็นห่วงในเรื่องการระบายน้ำเพราะว่าฝุ่นจากอาคารที่ถล่มเนี่ยอาจจะทำให้ท่อน้ำอุดตันซึ่งส่วนนี้ก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเร่งดำเนินการแล้วครับ
อืม ค่ะ
สำหรับการกู้ภัยการค้นหาผู้รอดชีวิตเรายังไม่หมดหวังนะฮะเรายังจะต้องยืนยันว่าต้องทำเต็มที่เราเชื่อว่ายังมีโอกาสที่จะเจอผู้รอดชีวิตอยู่ด้านในนะครับส่วนอุปสรรคที่อาจจะเจอวันนี้คือวันนี้มีโอกาสที่ฝนจะตก 60% จากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเราได้คุยกับทางผู้ในการเหตุที่อยู่หน้างานแล้วไม่ได้มีผลกระทบกับการกู้ภัย ด้านหน้างานเพราะว่าจริงแล้วอาคารต่างๆมันยึดโยงกันด้วยเหล็กอยู่มันไม่ได้มีผลเรื่องกรณีฝนตกแต่ที่เรากังวลคือการระบายน้ำด้านหน้าอาคารเพราะว่ามันจะมีฝุ่นจากปูนซีเมนต์ที่คลุ้งมาแล้วมันตกลงมาในท่อระบายน้ำมันก็ต้องไปเคลียร์ตรงนี้เพื่อให้น้ำสามารถ ไหลได้นะครับ
เช่นเดียวกับการสัญจรในกรุงเทพมหานครคือที่สาหัสตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เนี่ยก็คือเหตุจากเครนที่
อืม ค่ะ
มีเศษร่วงหล่นลงมา
ค่ะ
แล้วก็ต้องปิดทางด่วนเนี่ยล่าสุดท่านผู้ว่าบอกว่าการรื้อย้ายตอนนี้สำเร็จไปแล้ว 80% นะฮะบริเวณทางด่วนดินแดงก็ยังมีเครนห้อยอยู่ แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะทันพรุ่งนี้ไหมนะฮะเพราะพรุ่งนี้เนี่ยก็แน่นอนครับเปิดมาวันจันทร์นะฮะทุกคนก็กลับมาทำงานเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะทันในวันพรุ่งนี้เช้าหรือไม่
อืม
ส่วนรถไฟฟ้านะครับก็ทยอยเปิดให้บริการแล้วเกือบจะครบนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งแผนรองรับหากทางด่วนดินแดงในวันพรุ่งนี้ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ทันเนี่ยผู้ว่าชัชชาติบอกขึ้นอยู่กับบริหารจัดการของทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยแล้วครับเพราะว่าถ้าเปิดใช้งานไม่ทันจริงๆเนี่ยอาจจะต้อง ขอความร่วมมือ work from home กับบริษัทต่างๆไหม
อืม
แต่ว่ารถไฟฟ้าที่เห็นว่าเหลือแค่สายสีชมพูนะ
ค่ะ ค่ะ
สายเดียวนะฮะก็สีเหลืองก็เปิดแล้วนะครับสีชมพูก็ใกล้จะเปิดแล้ว ส่วนเรื่องประเด็นความมั่นคงของตัวอาคารต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยผู้ว่าบอกว่าตอนนี้มีประชาชนแจ้งเข้ามาผ่านทราฟฟิกฟองดูเนี่ยประมาณ 9,500 เรื่องโดยทีมงานได้ประเมินสถานการณ์ครับแล้วก็ส่งทีมวิศวกรอาสาเข้าไปตรวจกว่า 100 อาคารแล้วก็มีการออกคำสั่งให้เจ้าของอาคารในตรวจสอบอาคารของตนอีกครั้งนะฮะเพื่อเป็นการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งครับ
ตึกไหนที่จะมีความเสียหาย วันนี้ก็จะมีตึกที่ต้องเข้าไปตรวจประมาณ100 กว่าอาคาร แล้วก็มีวิศวกรอาสามาแล้ว แล้วจัดเป็น 20 ทีมออกไปตั้งแต่เช้าเนี่ยแหละครับนั้นผมว่าก็อย่าเพิ่งกังวลค่อยๆเราต้องใช้เวลาในการตรวจนิดนึงเพราะในการตรวจสอบอาคารนี่ต้องเรียนว่าก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าของอาคารด้วย เพราะตามปกติแล้วอาคารขนาดสูงอาคารขนาดใหญ่อาคารที่พักอาศัยอาคารคอนโดเนี่ยต้องมีผู้ตรวจสอบอาคารประจำปีอยู่แล้วเมื่อวานเราไม่ได้มีออกคำสั่งให้เจ้าของอาคารตามกฎหมายเหล่านี้ ทำ ตรวจสอบอาคารอีกครั้งหนึ่งไปหาผู้ตรวจสอบอาคารมาแล้วตรวจสอบอาคารอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องช่วยกันทั้งสองฝั่ง
ก็จะมีทั้งทางฝั่งของกทม
ค่ะ
นะแล้วก็วิศวกรในส่วนของภาคเอกชนเองด้วยก็จะช่วยกันทุกทางว่าอย่างนั้นเพื่อความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับส่วนเรื่องการเยียวยาผู้เสียหายครับ
อืม
ท่านผู้ว่าก็บอกตอนนี้รัฐบาลก็พยายามจัดสรรงบประมาณตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วส่วนขั้นตอนก็จะมีการประกาศต่อไปในรายละเอียดอย่างเป็นทางการว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายอย่างไรบ้างโดยบอกว่าจะมีการเร่งประกาศหลักเกณฑ์ให้เร็วที่สุดอย่างรอบคอบเป็นไปตามกฎระเบียบและกฎหมายที่กำหนดเอาไว้โดยเบื้องต้นเนี่ยเตรียมเงินไว้ประมาณ200 ล้านบาทนะครับที่อาจจะเป็นส่วนที่รวมถึงค่าใช้จ่ายในการค้นหาและกู้ภัยแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเรื่องต่างๆต่อไปด้วยนะครับ
อืม ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอประกาศจากทางราชการอีกทีนะคะว่างบประมาณที่จะจัดสรรมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยจะจัดสรรยังไงจะแบ่งให้ใครยังไงบ้างเพราะว่าวันนี้นะ
ครับ อืม
หลายคนเนี่ยคอนโดร้าวแบบเนี้ยก็สงสัยไงว่าเอ๊ะจะทำยังไงบางคนยังผ่อนอยู่จะเอาเงินที่ไหนซ่อมแบบนี้ก็มี
อืม ก็จะมีส่วนของการเยียวยาต่อไป